สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณคนไทยทุกคนที่มาเชียร์น้องเอนะคะ ดิฉัน Ariya Petchone representing my beautiful country, Thailand, for Miss Asia USA.
งานประกวด Miss Asia USA และ Mrs. Asia USA ประจำปี 2013 โดย Virgelia Productions ซึ่งเป็นการจัดครบรอบ 25 ปี โดยปีนี้นางสาวอาริยาเพชรโทน หรือน้องเอ ตัวแทนจากสาวไทย ได้รับตำแหน่ง Miss Asia USA 2013 ซึ่งจัดขึ้นเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่ Redondo Beach Performing Arts Center California โดยมีชาวไทยจากนครลอสแอนเจลิสและใกล้เคียงไปร่วมเชียร์กันอย่างเนืองแน่น โดยน้องเอได้รับรางวัลต่างๆมากมาย และเธอยังได้รับรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกลับ LA กรุงเทพ จากบริษัทการบินไทย ซึ่งเป็นอีกสปอนเซอร์หนึ่งสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของการประกวดในครั้งนี้อีกด้วย
Delegate number 8, Miss Japan, Ellen Sigma.
Our new Miss Asia USA, Miss Thailand, Ariya Petchone. All right, please step forward. Ariya Petchone, the new Miss Asia USA. She is our 25th anniversary
That's right. It's been a pleasure hosting with you tonight in tonight's pageant.
queen.
นอกจากเธอได้รับตำแหน่ง Miss Asia USA 2013 แล้วนั้น เธอยังครองอีก 3 ตำแหน่งด้วยกันคือ The Best Evening Gown Miss People's Choice และ Miss Popular ภายหลังจากที่เธอได้รับตำแหน่ง Miss Asia USA แล้วนั้น น้องเอจะต้องร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่กองประกวดจัดให้ตามสัญญาที่มีไว้เป็นระยะเวลา 1 ปี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออาริยาเพชรโทน วันนี้น้องเอรู้สึกดีใจมาก และอยากจะขอบคุณคนไทยทุกคนที่มาดูน้องเอค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาริยาเพชรโทน หรือน้องเอ เป็นชาวเมืองนครลอสแอนเจลิสโดยกำเนิด ปัจจุบันเธอได้รับทุนการศึกษาในด้านพยาบาลอยู่ที่ Grand Canyon University เมืองฟีนิกซ์ รัฐแอริโซนา น้องเอได้รับรางวัลจากการประกวดมาแล้วมากมายหลายเวทีของชุมชนไทยนครลอสแอนเจลิส ก่อนที่เธอจะก้าวไปสู่การประกวดในเวทีที่ยิ่งใหญ่ จนได้รับตำแหน่ง Miss Asia USA คนปัจจุบัน โดยเธอนับเป็นสาวไทยคนที่2ที่ได้รับตำแหน่งนี้ หลังจากที่แคทเธอรีน สิทธิเสรี ได้ครองตำแหน่ง Miss Asia USA ไปเมื่อปี 2007
สวัสดีค่ะ